สร้างบุญกริยา บุญกริยาเนี่ยมี3ทานศีลภาวนา เราก็แบ่งปันโภคทรัพย์บำเพ็ญบุญ ใครทำได้อย่างนี้ก็ควรถูกสรรเสริญในฐานะที่3ฐานะที่4คืออะไร ข้อ4นี่สำคัญเหมือนกัน ที่กำลังจะทำให้เราเป็นอริยะขึ้นมา พระองค์บอกว่าไม่กำหนัด ไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลง มีปกติเห็นโทษ มีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก บริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้น เราต้องรู้จักบริโภคโภคทรัพย์ของเรา ด้วยความไม่กำหนัดไม่มัวเมา ไม่ลุ่มหลงกับมัน เราจะมีของดีมีอะไรก็มีได้ นะ บริโภคมันได้เสพคบมันได้ แต่โยมอย่าลุ่มหลงกับมัน อย่ามัวเมากับมัน ให้เป็นผู้มีปกติเห็นโทษ เราใช้สอยสิ่งเหล่านี้อยู่เราก็เห็นโทษมันด้วยว่า สิ่งที่เราใช้สอยอยู่มันกำลังจะมีความเสื่อมไปสิ้นไปเป็นธรรมดา และมีปัญญาเป็นเครื่องสลัดออก ปัญญาเครื่องสลัดออกคือปัญญาที่เห็นความไม่เที่ยง ความเกิดและความดับ เห็นสัจจะความจริงของมัน แล้วบริโภคโภคทรัพย์เหล่านั้นอยู่ ไม่ใช่ไม่ให้บริโภคบริโภคไปเถอะ แต่บริโภคด้วยปัญญา เขาควรถูกสรรเสริญในฐานะที่สี่ ใครทำได้สี่ฐานะนี้พระองค์จัดว่าเป็น กามโภคีชั้นเลิศ ชั้นประเสริฐ ชั้นบวรชั้นสูงสุดกว่ากามโภคีทั้งหลายในโลก เห็นไหม โยมจะเป็นผู้บริโภคกามชั้นเลิศเนี่ย โยมต้อง ทำได้ในสี่ฐานะนี้